สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเรียนรู้การทำขนมชนิดหนึ่งนะคะ ซึ่งเป็นที่นิยมมากๆในอังกฤษ เพราะฝรั่งเขาจะชอบทานกับชากันนะคะ ขนมชนิดนี้มีชื่อเรียกว่าขนมสกอน ทำง่ายๆแล้วก็อร่อยมากๆด้วย อันดับแรกเดี๋ยวเรามาดูกันก่อนเลยว่ามีส่วนประกอบอะไรบ้าง อันดับแรกนะคะ แป้งสาลีอเนกประสงค์นะคะ ใช้ทั้งหมด 470 กรัม อันนี้คือยังไม่ได้ชั่งนะคะ เนยเทียม 170 กรัมนะคะ คุณจะใช้เนยแท้หรือเนยเทียมก็ได้ เนยแท้เนยเทียมต่างกันยังไง เนยแท้ก็คือ butter เป็นไขมันที่ผลิตมาจากสัตว์นะคะ ส่วนเนยเทียมเรียกฝรั่งเรียกมาการีน บ้านเราเรียกมาการีน เป็นไขมันที่ผลิตมาจากพืช ในขบวนการผลิตเนี่ย เนยเทียมเนี่ยจะผลิตกรดชนิดหนึ่งเป็นกรดไขมันทรานส์ ซึ่งเป็นสาเหตุที่ทำให้เกิดโรคหัวใจนะคะ เป็นอันตรายซึ่งบางคนเขาจะคิดว่าใช้เนยแท้เนี่ยดีกว่า แต่ you know technology in this day สมัยนี้นะคะ เขาสามารถที่จะผลิตเนยเทียมที่มีกรดไขมันต่ำๆออกมาขาย เพราะฉะนั้นตอนไปเลือกซื้อก็เลือกซื้อเนยเทียมที่มีกรดไขมันต่ำนะคะ ก็จะดีต่อสุขภาพ ต่อไปน้ำตาล 150 กรัม ไข่ไก่ 2 ฟอง ผงฟู 1 ช้อนโต๊ะ นม 1/4 ถ้วย เกลือ 1 ช้อนชา สารสกัดวานิลาเข้มข้น 1/2 ช้อนโต๊ะนะคะ ลูกเกด 100 กรัม คุณจะเปลี่ยนลูกเกดเป็นผลไม้แห้งอะไรก็ได้นะคะ ตามใจชอบ หรือแม้กระทั่งคุณอยากจะใช้ผลไม้สดก็ย่อมได้นะคะ แต่ว่าวันนี้ดิฉันเลือกใช้ลูกเกดเพราะเป็นความชอบส่วนตัวแค่นั้นเอง ก่อนอื่นเดี๋ยวชั่งแป้งก่อนเลยนะคะ ใช้ทั้งหมด 470 กรัม ยังไม่ได้นะคะ โอเค เรียบร้อย จากนั้นนะคะเราก็ ร่อนแป้ง เพื่อให้แป้งแตกตัวออกจากกัน เอาละเรียบร้อย จากนั้นเราใส่เนยลงไปนะคะ เนยเราก็สับเป็นชิ้นสี่เหลี่ยมเล็กๆนะคะ เพื่อที่จะได้ง่ายต่อการ ผสมให้เข้ากับแป้งนะคะ ผสมเนยให้เข้ากับแป้งนะคะ โดยการใช้มือเนี่ย บีบให้เนยแตกตัวออกจากกัน คือไม่ต้องทำแรงนะคะ ทำเบาๆ เมื่อเรานะคะผสมเนยเข้ากับแป้งเรียบร้อยแล้ว คือพยายาม บี้ เนยเนี่ยนะคะให้เข้ากับแป้ง แป้งก็จะมีลักษณะเหมือนทรายเม็ดใหญ่ๆ ประมาณทรายที่เปียกน้ำนิดๆ จากนั้นเราก็ใส่ของแห้งทั้งหมดลงไปนะคะ น้ำตาล ผงฟู เกลือ แล้วก็ผสมให้เข้ากันอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็ใส่ลูกเกดนะคะ คลุกเคล้าให้เข้ากันอีกรอบหนึ่ง นำส่วนผสมนะคะที่เป็นของเหลวมาผสมกัน เริ่มจากไข่ก่อน ใส่วานิลาลงไป แล้วก็นมนะคะ แล้วก็ตีให้เข้ากัน แล้วเราก็ เอาไม้นะคะ เขี่ยแป้งออก ให้เป็นรูตรงกลาง ใส่ส่วนผสมที่เป็นของเหลวลงไปที่ตรงกลางนะคะ แล้วเราก็ใช้ไม้พายเนี่ย ค่อยๆคนแป้งนะคะ ให้ค่อยๆผสมกันไปทีละน้อย จะเห็นว่าแป้งนะคะ เริ่ม มีความชื้นมากขึ้น เกาะตัวกันมากขึ้นนะคะ รู้สึกว่าแป้งของเราจะแห้งไปนะคะ เพราะฉะนั้นเราจะเติมนมลงไป ไม่ต้องเยอะนะคะ ทีละน้อย แล้วค่อยๆคนนะคะ ดูว่าแป้งจะเข้ากันไหม เติมนมลงไปอีกนะคะ คือบางครั้งนะคะเราไม่สามารถตวงทุกสิ่งทุกอย่าง ให้มันได้ปริมาณได้เพราะ สินค้าที่เราซื้อมาเนี่ยอาจจะมีคุณสมบัติที่ต่างกันนะคะ ฉะนั้นเราก็เติมได้ลดได้ ถ้าหากว่ามันเหลวไปเราก็เติมแป้งลงไปนะคะ ถ้าเกิดว่ามัน แห้งไปเราก็เติมนมลงไป นี่คือถือว่าแป้งใช้ได้แล้วนะคะแป้งจะมีลักษณะแบบนี้ เหนียวๆประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเราเอาถาดนะคะที่เราเตรียมไว้ มาทาเนยนะคะ เพื่อไม่ให้ขนมที่อบนะคะติดกับถาด นี่เราก็จะได้ถาด ที่ทาเนยไว้เรียบร้อยนะคะจากนั้น เราก็เอาขนมของเรานะคะใส่เลย คุณจะเอาขนมออกมา วางและนวดให้เป็นกด ลงบนพิมพ์ให้เป็นรูปอะไรก็ได้ตามต้องการนะคะแต่ว่าดิฉันค้นพบว่าการทำแบบนี้นะคะ จะทำให้ขนมนั้นนุ่มกว่า และมีลักษณะที่น่ากินกว่าด้วย เราก็จะวางแถวละ3เพราะ เดี๋ยวตอนเราอบนะคะขนมมันก็จะขึ้นฟูมา ถ้าเราวางแบบนี้นะคะแล้วอบขนมก็จะออกมาเป็นรูปคล้ายๆปุยเมฆก้อนเล็กๆซึ่งน่ากินกว่าที่มีลักษณะรูปร่างแน่นอนเช่นสี่เหลี่ยมวงกลมหรือ รูปหัวใจอะไรก็ตามนะคะแต่ว่าคุณจะทำแบบนั้นก็ได้นะคะ นี่ เรียบร้อยนะคะจากนั้นเดี๋ยวเราก็จะเอาขนมของเรานะคะเข้าเตาอบที่ไฟ180 องศาประมาณ 25 นาทีค่ะและแล้วก็มาถึงวินาทีชีวิตนะคะก็คือช่วงเวลาที่เราจะเอาขนมออกมาดูซิว่าที่เราทำไปทั้งหมดจะมีผลออกมาเป็นยังไงนะคะ นี่ไง และแล้วเราก็ได้ขนมออกมามีลักษณะแบบนี้นะคะ บางคนเขาอาจจะทาไข่ด้านบนนะคะทำให้มีสีเหลืองสวยแต่ว่า ตัวดิฉันเองชอบแบบธรรมชาติมากๆนี่เลย เอาขนมของเรานะคะมาพักไว้บนตะแกรงให้เย็นตัวลงนะคะ เดี๋ยวเรามาชิมกันดูซิว่ารสชาติจะเป็นยังไง กรอบนอกนะคะแล้วก็นุ่มในแล้วก็ หวานและหอมลูกเกด
You're the one I want. 'Cause you give me rhythm. I don't want someone.